บทที่ เก้าสิบ ภารกิจ เวลาเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ ที่จริงฉันไม่ได้เป็นคนกำหนด มันก็เหมือนกับที่ฉันเคยบอกไปแล้วว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเธอเป็นคนกำหนดเอง แต่ถ้าจะให้ฉันอธิบายเกี่ยวกับเรื่องนี้ ฉันก็พอจะอธิบายได้ว่า ครั้งหนึ่งจิตที่เคยเป็นสายสัมพันธ์ของเธอ เขาเคยพาเธอมาณที่แห่งนี้ ในเวลานี้ และที่พิเศษกว่านั้นคือ วันนี้เป็นวันเดียวกันเดือนเดียวกันของปีที่เธอเคยมาที่นี่ในความฝันด้วย มันอาจจะเป็นการจงใจให้เธอได้มาพบกับหล่อนในภาพที่เธอเคยเห็นเป็นครั้งแรก เพื่อให้เธอรำลึกได้หรือจำเธอได้ ซึ่งเรื่องนี้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง ซึ่งเรื่องนี้ฉันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลย ฉันเป็นเพียงผู้ที่ทำตามความประสงค์ของเธอเท่านั้น ส่วนเรื่องที่ให้เธอมาพบกับฉันณที่แห่งนี้ ก็คือความประสงค์ของฉันแบบเฉพาะเจาะจงกับเธอ มันเป็นความปรารถนาที่จะได้พบกับเธอ อ้าว ทำไมอันนี้เป็นความประสงค์ของท่านล่ะครับ เธอเปรียบเสมือนคนที่พลัดพรากจากฉันไปอยู่ที่ไหนสักแห่ง เป็นเวลานานแสนนาน และวันนี้เธอก็กลับมาหา เธอคิดว่าฉันควรจะดีใจไหมล่ะ ที่จะได้พบกันอีกครั้ง ดีใจครับ นี่ล่ะ ตอนนี้ฉันกำลังรู้สึกอย่างนั้นอยู่ ท่านกับผมหรือครับ ใช่ เธออาจจะไม่รู้สึกตื่นเต้นดีใจกับการได้พบในครั้งนี้สักเท่าไหร่ เพราะเธอยังไม่พ้นจากสภาวะแห่งการลืม แต่สำหรับฉัน ฉันไม่เคยลืมมันเลย ฉันยังจำวันที่เธอได้จากไปได้อย่างแม่นยำ ทั้งๆที่วันดังกล่าวได้ผ่านมาแล้วกว่า แปดหมื่น ปีแล้ว แปดหมื่น ปี ใช่ ฉันนับวันนับคืน เฝ้ารอคอยการกลับมาของเธอ และตอนนี้ฉันก็รู้สึกยินดีเป็นที่สุด มันเป็นวันที่พวกเราต้องร่วมกันฉลอง ที่จริงผู้คนในเมืองที่อยู่ด้านล่าง คนทั้งโลกถึงล่าใบนี้ รวมทั้งทั่วจักรวาลนี้ เขาก็กำลังเฉลิมฉลองกันเนื่องจากการมาของเธออยู่ อย่างนั้นเลยหรือครับ ทั้งๆที่ทุกคนก็ไม่ได้รู้จักผมเป็นการส่วนตัวนะหรือครับ ผมพูด เรื่องนี้อาจจะค่อนข้างยากที่เธอจะทำความเข้าใจ ถึงแม้ว่าดวงจิตทุกดวงในโลกนี้จะมีความเป็นตัวของตัวเองอยู่ แต่มันก็ไม่ได้เป็นแบบที่เธอเป็นกันบนโลกของเธอ ที่ฉันพูดว่าฉันตั้งตานับวันนับคืนรอเธอมานั้น คนทั้งเมือง คนทั้งโลก จนถึงทั้งจักรวาลก็รู้สึกเช่นเดียวกันกับฉัน เพราะพวกเขาเป็นหนึ่งเดียวกับฉัน แต่ช่างเถอะ วันหนึ่งที่สภาวะการจำได้ของเธอกลับคืนมา เธอจะเข้าใจมันเอง แต่เรื่องที่สำคัญที่สุดคือ เรื่องที่เธอเพิ่งจะตื่นขึ้นมาค้นพบกับความหมายของชีวิต หลังจากที่เธอหลับไหลมาเป็นเวลานานแสนนานนี่สิ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่ง สมมติว่าที่ผ่านมาเธอหลับสนิทอยู่ เธอลองนึกภาพว่าหลังจากนั้น เธอก็ตื่นขึ้น แล้วเธอก็พบว่าทุกคนที่อยู่รอบกายเธอยังหลับไหลอยู่ เพื่อนๆ พ่อแม่พี่น้อง คนรักของเธอยังหลับสนิท และเธอก็ยังพบอีกว่า สิ่งแวดล้อมด้านหนึ่งของเธอนั้นมีอันตราย ไฟกำลังไหม้ลามเข้ามาเรื่อยๆ มีเหล่าแมลงและสัตว์ร้ายกำลังคืบคลานออกมาทำร้ายพวกเขา ซึ่งเธอก็ยังเห็นว่าอีกฟากหนึ่งมีแผ่นดินที่ปลอดภัย มีผืนดินที่เขียวชอุ่มอุดมสมบูรณ์ ไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร เพียงเธอแค่ก้าวข้ามสะพานเล็กๆไปเท่านั้น เธอคิดว่าเธอจะทำอย่างไร ปลุกพวกเขาครับ ใช่ ถ้าเธอรักพวกเขา เธอต้องรีบปลุกเขาให้ตื่นจากการหลับโดยเร็ว โดยที่โลกของเธอกำลังเป็นเช่นนั้น ไม่มีใครสักคนเลยที่รู้ว่าตัวเองเป็นใคร มาจากไหนมาทำอะไร และต้องไปไหนเป็นที่สุดท้าย ทุกคนล้วนกำลังตกอยู่ในสภาวะของความไม่รู้ และที่สำคัญอย่างยิ่งคือ ขณะนี้โลกของเธอกำลังตกอยู่ในอันตรายที่สุด เท่าที่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ของจักรวาล เพราะมันคือปฏิบัติการปรับเปลี่ยนโครงข่ายแม่เหล็กครั้งใหญ่ สรุปง่ายๆคือ ใครก็ตามที่ไม่สามารถยกระดับจิตสำนึกให้สูงขึ้นก่อนการปรับโครงสร้างครั้งนี้ เขาคนนั้นจะถูกลืม ซึ่งการถูกลืมครั้งนี้หมายความว่า เขาอาจจะไม่มีโอกาสได้กลับออกมาจากที่นั่นอีกเลย เพราะว่าโลกยุคพลังงานใหม่นี้ จะเป็นยุคที่มีค่าโครงข่ายของสนามแม่เหล็กใหม่ ทุกคนที่เกิดบนโลกจะต้องมีจิตสำนึกที่สูงขึ้นกว่าเดิม ดังนั้นระดับจิตสำนึกเท่าเดิมจะไม่สามารถดำรงอยู่ที่นั่นได้อีกต่อไป รูปธรรมที่จะมาเกิดใหม่นี้ จะเป็นผู้ที่อาสามาใหม่ทั้งหมด หรือไม่ก็เป็นผู้ที่สามารถยกระดับจิตสำนึกให้ได้ก่อนการปิดยุคสนามพลังงานเก่า และต้องเป็นผู้ที่รอดชีวิตจากการปรับโครงข่ายครั้งนี้ด้วย และนี่คือเรื่องสำคัญที่ฉันต้องการจะร้องขอต่อเธอ ครับ บอกมาได้เลยครับ ผมพูด จำนวนมนุษย์ที่เหลือบนโลกยุคสนามพลังงานใหม่นี้ จะมีมากหรือน้อย จะขึ้นอยู่กับการเลือกของเธอในครั้งนี้ ฮะ อย่างไรนะครับ มันเกี่ยวอะไรกับผมครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของมนุษย์ทั้งหมด เป็นมนุษย์ที่ไม่เคยใส่ใจประพฤติปฏิบัติตามบทบัญญัติของศาสนาบนโลกเลย คนเหล่านี้คือคนที่ได้ชื่อว่าหลับสนิท เขาไม่มีทางรู้เลยว่า เขาจะทำอย่างไรกับการหลับที่ว่านี้ ที่จริงเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากำลังหลับ ส่วนคนอีก สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้ชื่อว่าเป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรม เป็นผู้ที่รู้ว่าตัวเองกำลังตกอยู่ในความหลับ และพยายามดิ้นรนให้ตัวเองตื่นอยู่ แต่เขากลับเข้าใจในบทบัญญัติต่างๆของศาสนาคลาดเคลื่อน จึงทำให้เขายังคงได้ชื่อว่าเป็นผู้หลับอยู่เหมือนกัน ดังนั้นขณะนี้บนโลกของเธอจึงมีคนกำลังตื่นอยู่เพียงน้อยนิด ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เธอมีทางเลือกสองทางซึ่งฉันก็ไม่ได้บังคับ คือ หนึ่ง ใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้กับภรรยาที่แสนน่ารัก และลูกของเธอที่กำลังจะเกิดอย่างมีความสุขตลอดไป หรือ สอง กลับไปบอกทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอรู้ให้กับคนบนโลกเดิมของเธอ เพื่อให้เขาทั้งหลายได้รู้วิธีมาที่นี่ หรือเพื่อที่จะสามารถเป็นพลเมืองของโลกยุคสนามพลังงานใหม่ของเธอให้ได้ ท่าน ผมรู้สึกอึ้งจนพูดอะไรไม่ออก ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เพียงไม่กี่วัน ผมนั้นกระตือรือร้นที่จะกลับบ้านมากที่สุด ผมอยากจะกลับไปพบเพื่อนกับสังคมที่ผมคุ้นเคย แต่พอมาถึงตอนนี้ผมกลับรู้สึกถึงความเหนื่อยล้า ความท้อแท้ เมื่อคิดว่าจะต้องกลับไปใช้ชีวิตอยู่บนโลกเดิม ผมต้องกลับไปดิ้นรนเพื่อหาเงินเพื่อเลี้ยงชีพ ผมต้องกลับไปพยายามสร้างสถานภาพทางสังคม เพื่อทำให้คนรอบข้างยอมรับ ผมต้องกลับไปเผชิญกับสถานการณ์ที่ตึงเครียดต่างๆในชีวิต มันเป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูก ถ้าถามความรู้สึกตอนนี้ ผมคิดว่า ผมไม่อยากกลับไปอย่างแน่นอน ผมเจอสถานที่ในอุดมคติของผมแล้ว ท่านมีความประสงค์จะให้ผมกลับไปบอกอะไรกับพวกเขาหรือครับ ผมถาม จากประสบการณ์ตลอดหกวันที่ผ่านมา ฉันคิดว่าเธอรู้แล้วว่าเธอจะต้องกลับไปบอกอะไร แต่ที่เธอถามฉันเพียงเพราะเธอต้องการการยืนยันจากปากของฉันเท่านั้น ที่จริงบัดนี้ เธอได้เข้าสู่สภาวะการเข้าถึงองค์ความรู้ได้ด้วยตัวเองแล้ว เพราะการที่เธอสามารถสื่อสารกับฉัน เธอได้ยินและโต้ตอบกับฉันได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การที่เธอรู้ว่าฉันนั้นมีอยู่จริง มันคือกระบวนการของผู้ที่พวกเธอเรียกกันแบบสวยหรูว่า ผู้เข้าถึงปัญญาญาณ เพราะที่จริงวิหารและห้องนอนที่เธอเห็นอยู่ทั้งหมดนี้ เป็นแค่ภาพลวงตา มันไม่ได้มีอยู่จริงณสถานที่แห่งนี้หรอก มันมีเฉพาะสายตาของเธอเท่านั้น ดังนั้นหากเมื่อไหร่ที่เธอต้องการจะสื่อสารกับฉัน ไม่ว่าจะที่โลกนี้ หรือที่โลกไหนๆ เธอก็สามารถทำได้ตลอดเวลา ที่ผ่านมาเธอเปรียบเสมือนคนที่เป็นโรคร้ายแรงชนิดหนึ่ง ที่น่าตกใจก็คือ เมื่อเธอหันไปทางไหน เธอก็เจอแต่คนที่เป็นโรคเดียวกันกับเธอ และที่น่าตกใจมากที่สุดก็คือ ไม่มีใครสักคนที่ตระหนักรู้ว่าตัวเองนั้นเป็นโรคร้ายชนิดนี้ โรคนี้ได้กัดกินพวกเธอมานานแสนนาน แล้ววันหนึ่งเธอก็ค้นพบวิธีรักษามัน ที่น่าตื่นเต้นก็คือ การรักษาโรคนี้สามารถรักษาได้ด้วยตัวเอง ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาการรักษาจากหมอ หรือยาใดๆทั้งสิ้น เพียงแค่เธอรู้หลักบางอย่างก็สามารถหายขาดจากโรคนี้ได้ทันที เท่ากับตอนนี้เธอเป็นผู้เดียวที่รู้วิธีการรักษาโรค ความหวังของคนเหล่านั้นก็คือเธอ ท่านทำให้ผมลำบากใจมากที่สุดในชีวิตเลยรู้ไหมครับ ผมพูด ฉันเข้าใจดี สมมุตินะครับ สมมุติว่าผมตอบตกลงกับท่านว่าจะกลับไปบอกทุกคนบนโลก แล้วครอบครัวที่ผมเริ่มมีความสัมพันธ์ที่นี่ เขาจะรู้สึกอย่างไรหากผมทิ้งเขาไป ที่นี่ไม่มีสมการอะไรเลย ที่เหมือนกับเธอเคยเป็น เธอไม่ต้องห่วงอะไรทั้งสิ้น เด็กที่เกิดที่นี่ ทุกคนบนโลกนี้พร้อมที่จะเลี้ยงดูเขา ที่จริงต้องบอกว่าทุกคนรักเด็กคนนี้มากๆ พอๆกับที่เธอรักเขา แล้วภรรยาผม ส่วนเรื่องภรรยาของเธอ ที่จริงหล่อนรู้ทุกอย่างตั้งแต่ต้นแล้ว หล่อนรู้ว่าเธอจะต้องมาที่นี่เพื่อเลือก ถ้าถามหล่อนว่ารักเธอไหม เธอบอกว่ารักเธอจนหมดหัวใจ แต่หล่อนก็มีความรักต่อดวงจิตวิญญาณทุกดวงที่กำลังตกค้างบนโลกของเธอมากพอๆกัน ซึ่งนั่นหมายถึงว่าดวงจิตที่เป็นสายสัมพันธ์ของใครต่อใครก็อาจจะไม่สมบูรณ์ตลอดไป หล่อนจะรู้สึกยินดีเป็นที่สุดถ้าเธอจะเสียสละความสุขส่วนตัวเพื่อช่วยเหลือผู้คนเหล่านั้น แล้วชีวิตของผมล่ะครับจะเป็นอย่างไร ผมถาม ฉันถึงต้องให้เธอเลือกไง ฉันขอบอกเธอเลยว่าภารกิจครั้งนี้ยากลำบากมาก เพราะเธอต้องเผชิญกับทิฏฐิมานะของคนทุกระดับชั้น โดยเฉพาะคนที่ได้ชื่อว่ามีความรู้มากในสังคมโลกของเธอ เธอจะต้องเผชิญกับความกดดันที่อาจจะถึงขั้นเกิดเป็นความรุนแรง เพราะยุคนี้เป็นยุคที่คนถูกกิเลสตัณหาครอบงำ เป็นยุคที่มีแต่คนถือตัวและอวดดี และสุดท้าย เธออาจจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ทางกายภาพของโลกที่เข้าขั้นวิกฤต โลกของเธอกำลังสั่นสะเทือนอย่างหนัก เพราะภัยพิบัติที่เกิดขึ้นรอบด้าน ภัยอันตรายทุกอย่างจะรุมเร้าเธอ อย่างที่ไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิต ทั้งความอดอยากหิวโหย ทั้งโรคระบาดที่รุนแรง ทั้งภูมิอากาศที่วิปริตแปรปรวน ทั้งแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิด ทั้งพายุคลื่นยักษ์จากท้องทะเล ทั้งภัยจากสัตว์ร้ายต่างๆ ที่พากันหนีตายและดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอดเป็นต้น แล้วอย่างนี้ท่านยังจะส่งผมกลับไปอีกหรือครับ ผมถาม เธอไม่ต้องห่วง ฉันจะอยู่เคียงข้างเธอตลอดเวลา และก็จะมีเหล่ารูปธรรมชั้นสูง ที่ปฏิบัติงานในทางเทคนิคครั้งนี้ คอยช่วยเหลือและนำพาเธอไปอยู่ในพิกัดที่ปลอดภัยอย่างแน่นอน หรือถ้าหากเธอจำเป็นต้องเผชิญ หรือต้องอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายจริงๆ เธอและคนอื่นๆที่ตื่นเหมือนกันกับเธอ จะไม่ได้รับผลกระทบใดๆ ขอให้เธอวางใจ แล้วสมมติอีกนะครับ สมมติว่าเสร็จภารกิจแล้ว โลกเข้าสู่ยุคสนามพลังงานใหม่แล้ว ผมยังสามารถกลับมาที่นี่ได้อีกไหมครับ แน่นอน เธอจะเลือกอยู่ที่นั่นจนหมดอายุขัย หรือจะเลือกกลับมาที่นี่ทันทีก็ได้ เพราะมันเป็นสิทธิ์โดยสมบูรณ์ของเธอ เธอเพียงแค่แจ้งความประสงค์ว่าจะกลับมาเท่านั้น